สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยค่ะ วันที่ 30 มิถุนายน 2568 นะคะทุกท่านค่ะวันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละนอยแต่ละรอบ ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป สำหรับมัดรวมท่านสามารถใช้ได้ทุกรอบก็คือ 5 รอบ สำหรับเลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันก็คือสมมุติว่าจะให้วันจันทร์ ท่านก็สามารถใช้ได้ทั้งวันจันทร์นะคะทุกคนแต่ก่อนที่จะตามมัดรวมก็ให้ทุกคนสังเกตก่อนทุกคนถ้าตามแต่เช้าก็ให้สังเกตก่อนตั้งแต่หุ้นมาเลยค่ะทุกคนว่า มือนี้เลขเด่นประจำวันไหลบอนะคะ ทุกคนค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่ 29 นะคะ เรามาดูกันว่าเข้าหรือหลุดมีเข้าบ้างหลุดบ้างตามประสาแนวทางเนาะทุกคน สำหรับวันที่ 29 เด่นเฉพาะกิจใจให้ 5 และ 4 4 มาหลักร้อยหลุดมา 4 3 6 7 9 คู่ด้านบนมา 3 6 6 3 มาคู่ผลบวกนะคะทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมา 6 นะคะ กาชาดให้ 2 และ 1 มา 0 0 9 8 2 เด่นมา 2 เข้าคู่ 2 8 8 2 คู่ตัวเจาะไม่มา มัดรวมมา 9 นะคะ เลขเด่นประจำวันหลุดนอยพิเศษให้ 2 และ 1 ความเป็นไปได้วันนี้ไม่มาเลยเลขเบิ้ลมาเบิ้ลด้านหน้า 009 ไปเลยนะคะทุกคนหายวับไปเลยมา 2 0 7 1 3 เด่นมา 1 เข้าคู่ตัวเจาะนะคะทุกคนนอยพิเศษ 1331 นะคะทุกคนแต่มาตัวกลับนะคะ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมา 1น้อยปกติให้ 3 และ 2 3 มาหลักร้อย 3 6 8 7 1 นะคะ เด่นแยก 3 กับ 2 หลุดทุกคนคู่ด้านบนมา 1 7 7 1 นะคะ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมา 1 นะคะทุกท่านค่ะ นอย VIP ให้ 1 และ 0 มา 5 8 0 0 6 0 มา 2 เด้งนะคะทุกคนค่ะคู่ด้านบนหลุด มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาเลข 6 นะคะ ก็ขอหวังว่าทุกคนคงได้กันอยู่เนาะทุกคนมีเข้าก็มีหลุดนะคะทุกคนค่ะ ไปต่อนะคะวันที่30นะคะทุกคนวันที่30ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่29มา4ตัวบนนอยปกติ3368นอยพิเศษ1207นอย VIP 7580เอามาบวกกันพี่น้อง3บวก3บวก6บวก8บวก1บวก2บวก7บวก7บวก5บวก8ได้50 50ลบ1เหลือ49บวก1ได้51นะคะ ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว491ถึง499 501ถึง509 511ถึง519 901ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ91ถึง99ทุกคนเดี๋ยวใจดูก่อนเมื่อวานนี้3ตัวหลุดไหม3ตัวมาหน่อยปกตินะคะทุกคนแต่มันมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนก็คือ368นะคะทุกคนแล้วก็638ด้านบนนะคะทุกคนแล้วก็436 634นะคะมาหน่อยเฉพาะกิจเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าเราตามมันก็บาทหนึ่งมันก็หลายบาทอยู่นะคะทุกคน50กว่าบาทเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหน่อยไหนเนาะทุกคน เสียดายเงินเนาะค่ะทุกคนค่ะมาดูค่ะทุกคน901นะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19 91ถึง99เจมา91 92 93 97 98นะคะ01ถึง09 01 02 04 06 07 09นะคะพี่ขา11ถึง19 12 14 17 18นะคะทุกคนประมาณนี้ทีนี้เรามาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะคู่ด้านบนใจขออนุญาตเน้นย้ำตลอดว่า FC ห้ามเอาทุกคู่นะคะทุกคนเพราะว่าให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะ ให้สังเกตนอยกิจกับนอยกาก่อนว่าเพิ่นไหลไปในแนวทางแบบใดค่อยตามพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่2และ1นะคะทุกคนคะ กาชาติ8และ7เนาะทุกคน วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลพิเศษ8และ7นะคะปกติ6และ5 VIP 2และ1ทุกคนทั้งวันเลยนะคะทุกคนไม่เบิ้ลหลายวันแล้วนะคะทุกคนเลข มาดูตัวเจาะค่ะเฉพาะกิจ2และ1กับ VIP เหมือนกัน 910111 9202 12นะคะทุกคนค่ะ กาชาดกับพิเศษเหมือนกัน8และ7 970717 9808 18นะคะ ปกติ6และ5 9505 15 96 06 16นะคะทุกคน VIP เหมือนกันกับเฉพาะกิจนะคะทุกคนขาประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู มัดรวมนะคะทุกคนคะมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลข3และเลข7มาดูกันค่ะว่าทุกท่านชอบหรือไม่มี 930313 970717นะคะทุกคนสำหรับ 02200770 FC สามารถใช้ได้ทั้งวันจันทร์ถ้าสมมติว่า FC ชอบนะคะ แต่ที่นี้ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้นอยเฉพาะกิจ2และ1มัดรวม3และ7 2112 2332 2772 1221 1331 1771อย่างนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ ก่อนที่ท่านจะทำแบบนี้ให้ท่านสังเกตก่อนทุกคนนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดมาในแนวทางตัวเด่นแยกมาในแนวทางคู่ตัวเจาะหรือมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมัดรวมทุกคนให้สังเกตดีๆ ปัจจัย เป็นของ FC เองนะคะใจเป็นแอดมินใจเป็นแค่ผู้มีหน้าที่แนะนำแนวทางให้ FC เท่านั้นใจก็ไม่สามารถทราบได้ว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7นะคะเบิ้ลประจำวันคือ22และ77เลข2กับเลข7 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ทุกคนขาใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่แล้วเราค่อยมาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะ ขอให้ FC ทุกคนมีสติในการรับชมมีสติในการรับฟังกันด้วยนะคะปัจจัยเป็นของท่านเอง ใจมีหน้าที่เป็นแค่ผู้นั้นแนะนำแนวทางเนาะทุกคน มาฟังกันค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่ใจเคยบอกนะคะสำหรับ FC ใหม่ก็ตั้งใจฟังนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดนอยพิเศษนะคะคือนอยวัดดวงกิจกับกาก็ได้ค่ะทุกคนว่าคือนอยวัดดวง ท่านจะตามเด่นแยก นะคะ ถ้าเด่นแยกไหลท่านไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย VIP เลย ถ้าคู่ตัวเจาะไหลหรือคู่มัดรวมไหลก็เหมือนกันทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆ นะคะทุกคน แต่ถ้า3นอยนี้เด่นแยกหลุดหมดมัดรวม เลขเด่นประจำวันคู่ด้านบนหลุดทุกคนขอโทษขออภัย คู่ด้านบนตัวเจาะหลุดนะคะให้ทุกคนมาดูว่า2กับ7เลขเด่นประจำวันมาไหม3กับ7มัดรวมมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นแต่ถ้า3นอยนี้เด่นแยกหลุดหมดมัดรวม3กับ7ก็หลุด2กับ7ก็หลุด ให้ทุกท่านหยุดนะคะถามว่าทำไมถึงหยุดนอยปกติกับนอย VIP นะคะพี่ขา ถามว่าทำไมถึงหยุดโอกาสเข้ามีนะคะทุกคนแต่ว่า โอกาสหลุด มันมากกว่าที่จะเข้าทุกคน ก็ใจก็ห่วงใยทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนถ้าหลุดมาแบบนี้แล้วนอยปกติกับนอย VIP จะเข้านะคะ ทุกคนค่ะมีน้อยมากนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 30 มิถุนายน 2568 วันจันทร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนสำหรับใครที่ถามหาแนวทาง หุ้นนิเคอีหุ้นอื่นๆนะคะ ทุกคนหลังจากวันที่ 1 ใจไม่ได้ทำแล้วใจทำให้ลาวสตาร์ลาวพัฒนาฮานอยและรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ